สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณวาคุณสุภชัยและท่านฟังท่านผู้ชมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ทาง ASL ยังมองดัชนีตลาดทรัพย์ออกงาน research มาแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็แนวรับที่สำคัญ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะฮะ
อืม
ยังเชื่อว่าระยะสั้นเนี่ยถ้ายืนเหนือระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ขึ้นไปได้เนี่ยจะมีการทดสอบแนวต้านที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อย่างไรก็ตามนะฮะถ้าหลุดต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ ลงมาให้ระมัดระวังนะครับวันนี้เช้านี้เองเนี่ยในตลาดโดยทั่วไปภาพของตลาดนั้นเป็นลักษณะของการอ่อนตัวนะเป็นลักษณะของการแกว่ง
ครับ
ตัวของฮ่องกงเนี่ยฟื้นกลับมาที่บวกสองร้อยแปดสิบจุดนะฮะในขณะที่เกาหลีบวกสิบหก นะครับแล้วก็เซี่ยงไฮ้บวกสิบว่าอ่านข่าวแล้วเนี่ยคือตามเรื่องเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยในในตัวของออสเตรเลียอยู่นะครับว่าจะออกอัตราดอกเบี้ยนั้นเป็นอย่างไรส่วนตัวหุ้นครับวันนี้คือ ASL นั้นเรียนแนะนำตัวหุ้นตัวแรกนั้นเป็นหุ้น เค เค พี เป็นหุ้นแบงค์นะครับมีลักษณะของการเติบโตให้แนวรับไว้ที่ระดับ หกสิบหกบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับซึ่งเป็นจุดข้างล่างเนี่ยนะครับแล้วแนวต้านตัวบนนั้นอยู่ที่ระดับ เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ครับ ตัดขาดทุนถ้าต่ำกว่า หกสิบหกบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับตัวที่สองเป็นหุ้นโรงแรม เอส เอส อาร์ นะครับเป็นหุ้นรีสอร์ทให้แนวต้านไว้ที่ระดับ สี่บาท เจ็ดสิบ ครับแนวรับ สี่บาท สามสิบสอง สตางค์หุ้นตัวนี้มาพร้อมกับ เทรนของการเดินทางกลับมาในประเทศไทยของเจ้ากลุ่มนักลงทุนชาวต่างชาตินะครับแล้วก็ดูจากกราฟเป็นลักษณะเทรนขาขึ้นครับน่าสนใจตัวที่สามนั้นเป็นตัวของ ดับเบิลยู เอส เอ ครับเป็นลักษณะการแกว่งครับราคาหุ้นเนี่ยมีเป้าหมายตัวบนนั้นอยู่ที่ระดับ สี่บาท ยี่สิบ นะครับแล้วก็แนวรับอยู่ที่ประมาณ สามบาท เก้าสิบ ฮะ สามบาท แปดสิบแปด สามบาท เก้าสิบ นะฮะ ดับเบิลยู เอส เอ ตัวที่สี่นั้นเป็นโฮมโปรนะครับสายสัญญาณซิกแซกนะฮะลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเหนือระดับ
อือฮึ
สิบห้าบาท สี่สิบ เป็นแนวต้านครับแล้วก็ตัวแนวรับอยู่ที่ สิบสี่บาท ยี่สิบ สตางค์ตัวสุดท้ายนั้นเป็นโกโบครับ
อือฮึ
สายสัญญาณโกโบนั้นมีโกโบเล่นง่ายอย่างนะฮะยี่สิบบาท ยี่สิบสามบาทนะ
อือฮึ
อ่าส่วนในโฮมโปรนั้นถ้าจะเล่นง่ายก็คือ สิบสี่บาท สิบสี่บาทกับ สิบหกบาทนะโกโบนั้นสายสัญญาณดีขึ้นมาเริ่มมีการซิกแซกขาขึ้นนะครับแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบบาท สี่สิบ สตางค์ครับแนวต้าน ยี่สิบสอง บาทครับภาพตลาดยังเป็นลักษณะการแกว่งครับมีการอ่านข่าวมาแล้ว คงรอผลของทางเฟดจะมีการแถลงเรื่องแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะฉะนั้นภาพของตลาดจะแกว่งครับแนวต้านอย่างที่กลับเรียนครับ
อือฮึ
ห
ครับ
นึ่งพันเจ็ดร้อย หลังจากเปิดบ้านเปิดเมืองแล้ววันนี้เนี่ยจะลองลองดูครับว่าสัปดาห์นี้จะสามารถไปยืนที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้หรือเปล่านะครับเพราะใกล้เคียงกันละหุ้นหลายตัวเริ่มมีการขยับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับผลการงานในกลุ่มอุตสาหกรรมต่างๆเริ่มมีการขยายตัวในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพราะนั้นก็เก็บหุ้นฮะนะฮะลองดูฮะวันนี้จะดูว่า หนึ่งพัน หกร้อยเก้าสิบ จะได้เห็นไหมในวันนี้ครับผมทั้งสองท่านครับ
อืมนะครับครับเอ๊ะถ้าดูระยะเอ่อกลางๆระยะสั้นๆตรงนี้นะฮะถ้าดูแล้วเอ่อมูลค่าการซื้อขายที่มันหาหายไปเนี่ยตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะคุณสุเชษฐ์มันจะกลับมาอย่างไงบ้างไหมฮะในช่วงสั้น
ถ้าปริมาณการซื้อขายก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้านี้เมื่อเมื่อสักหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ๆครับ
เป็นเรื่องความกังวลทางภายนอกความกังวลภายในนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ
อืม
ภาครัฐนะฮะที่จะเก็บภาษีเนี่ยนะครับก็คงยังเป็นผมคิดว่ายังเป็นประเด็นอยู่เคยขึ้นกลับเข้ามาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับว่าโอ้ยังคงจะต้องชะลอแต่ตอนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันนะฮะแล้วแต่ท้ายที่สุดแล้วคงจะ
ครับ อืม
ออกมีมาตรการออกมาใช้นะฮะผมว่าแต่ผมคิดว่าคงไม่มีอะไรฮะ
อืม
เป็นแค่บรรยากาศภายในประเทศเท่านั้นเองบรรยากาศภายนอกค่อนข้างดีในขณะที่ก่อนหน้านี้นี่เรื่องเกี่ยวกับเฟดฟันจะคิดเรื่องอัตราดอกเบี้ยอย่างไร
อืม
นะครับอันนั้นเป็นประเด็นทั้งหมดคือมันเป็นเรื่องต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะ
อืม
อืม
ครับ
จนถึงวันนี้แล้วเนี่ยนะผมคิดว่าคงจะต้องดูอีกสักประมาณ คืออย่างมากที่สุดในสิ้นเดือนนี้ ผลการงานทั้งทั้งหมดออกจีนมาเรียบร้อยปริมาณการซื้อขายจะกลับมาได้ไหม
อืม
นะแล้วก็ในแง่ความกลัวของชาวต่างชาติที่มีลักษณะของการขายออกไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าถ้าสาสามารถกลับมาได้นะฮะอย่างปริมาณการซื้อขายช่วงหลังๆเนี่ยนะ
ครับ
สองสามวันที่ผ่านมาเองนะที่ระดับขายนี่ระดับค่อนข้างแรง
อืม
ถ้าแรงขายนั้นหายไปนะฮะจากบรรยากาศทุกอย่างพลิกกลับมาไม่ว่าจะเป็นในภาพมหภาคเองในบ้านเราเองนะครับก็น่าจะเป็นในทิศทางที่เพิ่มขึ้นบ้านเรามีปัจจัยสองปัจจัยฮะปัจจัยแรกเป็นปัจจัยเรื่องการเดินทางต่างชาติ ปัจจัยติดลบในแง่ลบก็คือจะเก็บภาษีไม่เก็บภาษีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการเลือกตั้งนะฮะ
อืม
อืม
ดูหุ้นเกี่ยวกับการเลือกตั้งบ้างนะฮะในแง่ของมุมการเลือกต่างๆจะเป็นปัจจัยที่เอามาเป็นธีมเล่น
ครับ อืม
ในช่วงเดือนสองเดือนนี้ครับผมครับ
ครับครับ
อืมเอ๊ะหุ้นที่เกี่ยวกับการ
ลองดูครับผมว่าเทรนดีฮะเทรนดีครับผมครับ
อ่าหุ้นที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งนี่คือให้ดูว่ามันมีธุรกิจไหนที่เกี่ยวข้องหรือให้ดูที่เรื่องของขั้วอำนาจ
มีสองด้านด้านขั้วอำนาจไม่เท่าไหร่ด้าน
อืม
อืม
ขั้วอำนาจไม่เท่าไหร่แต่ด้านที่เกี่ยวข้องกับเกี่ยวข้องกับ การ ไปทำโฆษณาไปทำมีเดียผมว่าอันนั้นเต็มเพียวเพราะ
อ่า
อืม
ครั้งนี้เนี่ยคงสู้กันหนักนะฮะในหลายกลุ่มอุตสาหกรรม
ครับ อืม
ในกลุ่มของมีเดียจะได้รับผลพวงค่อนข้างดีนะ
อืม
เด่นมากๆแผน บี เอาแล้วกันนะฮะลองดูครับลองดู
อืม
ครับเอาละครับพี่สุเชษฐ์วันนี้กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณสุเชษฐ์สุขแท้จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL ครับ
อืมนะครับก็ดูแล้วคุณสุเชษฐ์ก็มองเอ่อเป็นหุ้นแนะนำวันนี้นะฮะก็ห้าหุ้นด้วยกันนะครับ เค เค พี เอช เอช อาร์ ดับเบิลยู เอช เอ Home Pro แล้วก็สยามโกลบอลเฮาส์นั่นเองนะครับ